ค่ะพบกับมัซีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะมัซีก็นำเพลง สวัสดี มาฝากนะคะ เรามาฟังเพลงกันเลยนะคะ สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแล้วก็วนมาแบบไทยแล้วก็วนมาแบบไทยสวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแล้วก็วนมาแบบไทยแล้วก็วนมาแบบไทย สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแล้วก็วนมาแบบไทยแล้วก็วนมาแบบไทย สำหรับเพลงสวัสดีนะคะก็เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นไทยนะคะเจอกันก็ทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีนะคะเนื้อเพลงก็สั้นๆนะคะแล้วก็ ผู้กำกับรองผู้กำกับนำไปใช้ประกอบบทเรียนกับเด็กนักเรียนก็ได้นะคะหรือใช้ในกองลูกเสือก็ได้ จับคู่กันนะคะจับคู่กันแล้วก็ วรรคแรกก็ สวัสดีแบบไทยก็ไหว้นะคะต่างคนต่างไหว้ แล้วก็ไปแบบสากลพอเป็นสากลก็ให้ shake hand นะคะแล้วพอสวัสดีทุกๆคนนะคะไหว้แล้วก็หมุนไปรอบตัว แล้วก็วนมาแบบไทยหมุนอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็วนมาแบบไทย นะคะ เราสามารถเสริมท่าทางประกอบได้โดยการเมื่อจบหนึ่งเพลงนะคะก็ให้ผู้เข้ารับการอบรมถ้าหากว่ามาจากต่างที่ต่างถิ่นนะคะก็ ถามชื่อ นะคะถามชื่อกันจะได้รู้จักกันนะคะแล้วเราก็ไปทักทายคนอื่นอีกต่อไปนะคะ นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะมัซีก็ขอฝากไว้นะคะใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัซีด้วยนะคะเนื้อเพลงเดี๋ยวมัซีจะเขียนไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะคะ สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแล้วก็วนมาแบบไทยแล้วก็วนมาแบบไทยสวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแล้วก็วนมาแบบ